รอรถเมล์นะคะ รอรถเมล์ทั้งฝนทั้งลมทั้งหิมะเอา อู้ดู แต่ละวันก็เหมือนกันสักวันอ่ะหิมะตกอ่ะทั้งฝนทั้งลมวันนี้เอาจักรยานไปมันได้ละ วันนี้ต้องนั่งรถเมล์นะคะ รถเมล์จะวิ่งหรือเปล่าวันนี้ เพราะว่าพายุเข้า พายุหิมะ ไอหมูมันรู้จักหัวหยามพร้อมไปปุ่นน่ะ ไปเลย you can go if you want ไปป่ะพอ แม่อยู่นี่รอเนอะไปเลย เอ้ยดูผมพอ หิมะวุ่นวุ่นวุ่นหิมะ ทั้งลมทั้งฝนทั้งหิมะสปะสเปด <laughs> ปะปนกันไป ความหนาวเหรอไม่ต้องพูดถึงค่ะสุดๆ ไปกันไปปะอ่ะ มันหูจักหนาวจังห้อนแต่เนี่ยมันพอไปปะ ก็ต้องไปโตยมันแหมอ๋อมันไม่ใช่ฝนมันเป็นหิมะ หิมะตกเออ ลม พายุหิมะอุ้ยไปปะมันพอหนอ เมียหน้าตาแม่ มันต้องปั่นรถถีบได้มันเนี่ย ต้องหนักรถเมล์อย่างเดียวเนี่ยลมขนาดนี้ หิมะเข้าหน้าเข้าตา อุ้ยเร็วๆแม่หนาว ไปปะ หิมะตก ยิ่งตกเยอะขึ้นเยอะขึ้นเจ้า ไปเลยลูกไป รถไฟ ที่บ้านแม่เฒ่าเป็นยุดวิ่งเลยเพราะหิมะมันตกนะพายุหิมะมันเนี่ย กำลังมา มันปิวอย่างกับไฟนี่เห็นไหม เนี่ยเนี่ยมันปิวอย่างกับไฟนี่ เดี๋ยวมันจะจับตัวกันเป็นก้อนเป็นก้อนสมสีพอ โอ้ยังมีคนปั่นรถถีบอยู่ปะเนี่ย ไฟรถถีบปะเนี่ย อุ้ยหมุนเร็วๆหิมะมันเริ่มตกหนักแล้วนะลูก แม่หนาวน้อยหิมะตัวนั้น ฮัลโหลบิ๊กบอย หนาว เย็นมาก ลมแรงเลย หิมะตกทั้งนั้นละค่ะอันนี้คือหิมะเจ้า ตกเยอะเลยเอาเร็วๆมันขาวหมดละลูกเร็ว ตกหนักละหิมะ ตกหนักเข้าหนักเข้าหมู พอมันยังหูจักขี้อย่างหนาวจะตาย แอนจานอินอัพเหรอลูก อินอัพเหรอ <laughs> หมอหมาเท่านี้วิ่งกลับบ้าน you you go you can go waiting for หมอหมอ waiting for ฟีฟีก่อนฟีฟีข้าม ฟีฟีมันตกนักเข้านักเข้าหิมะ เอาหยอกลงมา <laughs> เทลงมา เทลงมา <laughs> หมู คุณหมู อันนี้หิมะนะเนี่ยมันใจฝนนะ ไม่พอ หิมะตก หนาวมาก ลมมันต่างหาก เฮ้ย สุดยอด ตกหน้าเข้านะคะ พายุหิมะนะคะ วันนี้พายุหิมะเข้า ไปเลย ไปเยี่ยม เปียกหมดอีหมู <laughs> ไปเลยลูกไป ไป ก็ กูดป่วย พูดหมาตัวนั้นนางรออยู่พุ่นแล้ว นางรออยู่หน้าบ้าน หนาว เย็นมากวันนี้ เปียกหมดโอ้ยเนี่ยมีแค่หิมะ ว่าหิมะเจ้านี่เด้อสมสีขึ้นรถเมล์ไปทำงาน เดินไปขึ้นรถเมล์นะคะ นี่ค่ะหิมะ เช้านี้ ไปรอรถเมล์เจ้า ถ้าปั่นรถถีบคันหนึ่งมันก็จะลื่น พอดีเอารถถีบไปเข้าศูนย์ก็เลย ต้องนั่งรถเมล์ค่ะวันนี้คนอื่นมันก็ปั่นรถเมล์เออคนอื่นมันก็ปั่นน่ะรถถีบคันวะ รออีกห้านาที นี่เจ้า จะมีเวลาบอกว่ากี่นาทีกี่นาที รอแหมห้านาที หิมะทั้งนั้น รอรถเมล์นะคะ รอรถเมล์ บรรยากาศ หิมะทั้งนั้นเลย เห็นไหมข้างหลัง ขาวๆนี่หิมะทั้งนั้น <laughs> หนาวก็หนาว หนาวหนาวพอเอา ชีวิต ชีวิตต้องสู้อยู่เมืองนอกไงรถเมล์มาละ ติดไฟแดงแหม หนาวแค่ไหนก็ต้องไปนะคะ ไปขึ้นรถเมล์รถเมล์มาละ ฮะ ถึงที่ทำงานแล้วเจ้า นี่ออฟฟิศทำงาน ที่ทำงานนะคะ โอ้ย หนาว หกโมง เออ เจ็ดโมงพอดี นี่ค่ะ สำนักงานใหญ่ นี่ไว้อยากรู้ว่าสมสีทำงานที่ไหน ทำงานที่นี่เจ้า Good morning. <laughs> Hi. ไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากัน คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ ขอบคุณทุกคนเจ้าที่ติดตาม กรุณากดไลค์กดแชร์ให้สมสีกันเนอขอบคุณเจ้า